ก็วันนี้ ก็จากสถานการณ์ที่ได้ติดตามมาอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วก็เห็นว่าได้มีความเคลื่อนไหวกันหลายพรรคนะได้มีการเสนอชื่อ ผู้ได้รับ การคัดเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรคใช่ไหม
ค่ะ
นะนายกก็ที่ผ่านมานายกพยายามที่จะพิจารณาต่างๆนะด้วยหลักการและเหตุผลต่างๆมากมายหลายประการด้วยกัน วันนี้ก็ ทางพรรครวมไทยสร้างชาติใช่ไหมก็ได้เสนอมาแล้วนะ ว่ายินดีสนับสนุนนายก คือผมในการเป็นนายกรัฐมนตรีในการ เลือก ตั้งครั้งต่อไป นะผมก็จะเป็นต้องทำให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นไม่งั้นก็จะ วิพากษ์วิจารณ์กันไปทำให้เกิดความเสียหายหลายอย่างด้วยกันนะครับ ผมก็เคยบอกแล้วว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นผมได้รับการสนับสนุนจากพรรคพลังประชารัฐ แต่วันนี้พรรคประชารัฐก็ได้มีการ ตกลงใจในการเสนอชื่อหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ได้ตัดสินใจ วันนี้แล้วกันนะจริงๆก็เตรียมการไว้พอควรแล้วล่ะก็ตัดสินใจว่าจะไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ นะจ๊ะจะได้สบายใจกันและก็สุดแล้วแต่ประชาชนจะให้การสนับสนุนหรือไม่อะไรอย่างไร นะครับ สิ่ง
แล้วทางพรรค
ที่ผม ต้องตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าสิ่งหลายๆอย่างที่ผมได้ทำไว้ มาอย่างต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมานั้นก็คิดว่ามันน่าจะได้มีการสานต่อ ถ้าหากว่าผมสามารถอยู่ได้ในเวลาที่กำหนดนะจ๊ะ ตามที่กำหนด ก็ ในระหว่างนั้นก็จะได้ สานต่อในสิ่งที่ยังค้างคายังไม่สำเร็จ ยังมีปัญหาอยู่เพื่อจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นตลอดเวลาที่ผ่านมา ทั้ง4ปีแรกแล้วก็เกือบ4ปีหลังเนี่ย นายกก็ทำมาอย่างต่อเนื่องมาแหละนะถึงแม้ระยะแรกจะเป็นรัฐบาลอีกรัฐหนึ่งก็ตามนะ ในการเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง มีการเสนอชื่ออันนี้เป็นวาระที่2ตรงนี้นะ ที่ผ่านมานายกก็เป็นคนที่กำหนดนโยบาย แล้วก็ดูแลทุกพื้นที่จริงๆแล้วก็ดูแลทุกพรรคนั่นแหละนะเพราะว่าเห็นว่าแผนงานโครงการต่างๆก็ลงทุกจังหวัดนะ ไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นของใครนะหลายจังหวัดที่นายกไปก็ไม่มีสสของฝ่ายรัฐบาล คือประชารัฐที่เป็นผมนะผมก็ไป วันก่อนไป